นะคะสำหรับการจัดสัมมนาเขตเศรษฐกิจพิเศษนครพนมนะคะหรือว่า Business Matching นั่นเองค่ะนะคะตรงนี้ค่ะเป็นเขตเศรษฐกิจขออภัยค่ะเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนครพนมนะคะบริเวณสะพานมิตรภาพสามนะซึ่งช่วงบ่ายก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะซึ่งทางอาจารย์วิบูลย์นะคะตั้งกิติภากรนะคะจะมาบรรยายพิเศษในหัวข้อเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจจีนกับเขตเศรษฐกิจพิเศษประเทศไทยนะคะยังไงก็ขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์เลยค่ะ
ครับ ขอบขอบคุณมากครับสำหรับ เจ้าภาพที่เชิญผมมาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในวันนี้นะฮะ รู้สึกว่าท่านเจ้าภาพจะใช้คุ้มเลยนะฮะช่วงบ่ายทั้งช่วงให้ผมคนเดียว แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็แลกเปลี่ยนกันนะฮะ ผมก็จะพูดหนักไปทางด้านเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจจีนอาจจะแตะเขตเศรษฐกิจพิเศษนิดหน่อยแล้วตอนท้ายนะอาจจะให้ดร.ภวัตตั้งตรง ขึ้นมาร่วม แลกเปลี่ยนด้วยเกี่ยวกับเรื่องเขตเศรษฐกิจพิเศษเพราะดร.ภวัตนี่นะฮะจะเป็น นักวิจัยที่ทำด้านเขตเศรษฐกิจพิเศษทั้งไทยและประเทศเพื่อนบ้านรวมทั้งต่างประเทศหลายพื้นที่นะฮะก็อาจจะได้มุมมองดีๆนะครับ ตอนนี้เรากลับมาย้อนมาหัวข้อที่ผมจะพูดนะฮะก็พูดถึงเศรษฐกิจโลกก่อนแล้วกันนะฮะ จากเศรษฐกิจโลกนี่นะฮะผมจะเริ่มต้นที่ ผลงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะฮะของสถาบันความร่วมมือระหว่างประเทศของจีน กับสภาข่าวกรองแห่งชาตินะฮะไม่ใช่หน่วยข่าวกรองแห่งชาตินะฮะเป็นสภาข่าวกรองแห่งชาติเขาร่วมกันทำการวิจัยเมื่อปี สองพันสิบแปด นะฮะวิเคราะห์ว่าแนวโน้มของโลกและเศรษฐกิจของโลกต่อไปข้างหน้าจนถึงปี สอง พันยี่สิบห้า นี่นะฮะแนวโน้มเศรษฐกิจของโลกจะเป็นอย่างไร นะครับจากหนังสือเล่มนี้นี่นะฮะทั้งสองประเทศมหาอำนาจนะฮะมีความเห็นตรงกันนะฮะซึ่งผมสรุปเฉพาะส่วนที่จะเกี่ยวกับหัวข้อของเรานะฮะมานะฮะ ในบทสรุปนะฮะเขาบอกว่าแนวโน้มของโลกในปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นโลกแห่งการปฏิรูป นะฮะจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับ เขาบอกว่าความมั่งคั่งและเศรษฐกิจกำลังผ่องถ่ายจากตะวันตกไปสู่ตะวันออกและมีแนวโน้มที่จะเป็นเช่นนี้เรื่อยๆอันนี้ก็เป็นไปตามหลักประวัติศาสตร์นะฮะสมัยศตวรรษที่สิบเก้า นะฮะทางยุโรปไม่ว่าจะเป็นอเมริกาโปรตุเกสนะฮะ ประเทศฝรั่งเศสอะไรพวกนี้นะฮะก็ล่าอาณานิคม แล้วก็ใช้ทรัพยากร ของประเทศอื่นเขาก็สร้างความมั่งคั่งให้ตัวเองจนเป็นยุคอาณานิคมพระอาทิตย์ไม่ตกดินของอังกฤษเขาอันนั้นเป็นช่วงรุ่งโรจน์นะความมั่งคั่งที่ยุโรปพอต่อมาหลังสงครามโลกครั้งที่สองแล้วเข้าสู่ศตวรรษที่ยี่สิบ อเมริกาก็จะเป็นตัวหลักในการสร้างความมั่งคั่งเพราะว่าเป็นประเทศที่ชนะสงครามและห่างไกลจาก พื้นที่สงครามนะฮะ แล้วก็ทุกอย่างก็หลั่งไหลไปที่อเมริกา
ค่าที่เราก็ไม่มี
ในศตวรรษที่ยี่สิบก็จะเป็นศตวรรษที่
ค่าเสียหายที่ เกิดจากการ
มั่งคั่งอยู่ที่อเมริกา
ลักเล็ก
คราวนี้นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเขาก็มองว่าต่อจากนี้ไปในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะฮะ
อะไรอย่างเงี้ย น้ำท่วม เล็กๆไป ซึ่งก็ทำดีที่สุดแล้วมีอะไร
ความมั่งคั่งและเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยนะฮะจะเริ่มทยอย
ครับ
ถ่ายเทมายัง
เป็นร้านไหนชื่อร้านอะไร
เอเชีย เพราะว่าเอเชียเนี่ยหลังจากสงครามเย็นแล้วทรัพยากรมากมายไม่ได้มีการนำมาใช้
แค่ชื่อร้าน
ตอนนี้ก็เริ่มนำมาใช้ ประชากรที่ยังอยู่ในช่วงเหมือนกับวัยรุ่นที่จะต้องกินต้องใช้เศรษฐกิจก็จะโต โดยเฉพาะประเทศจีนนะฮะซึ่งเป็นประเทศที่กำลังตื่นจากหลับนะฮะเมื่อก้าวเข้าสู่ปีสองศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะเขาบอกว่าเอเชีย จะเป็นแหล่งที่
มันรองรับ
จะมั่งคั่งไปร้อยปีเพราะฉะนั้นยุคเราเนี่ยนะฮะเกิดในยุคเอเชียพอดี เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวรับความมั่งคั่ง ที่กำลังจะถ่ายเทมายังเอเชียเรานะฮะเขาบอกว่ารูปแบบการพัฒนาของจีนจะเป็นที่ยอมรับมากขึ้น
มาค่าใช้จ่าย
นะฮะเราจะเห็นว่าในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า
เสียหาย
ประเทศจีนเนี่ยปฏิวัตินะครับปลดปล่อยประเทศโดยใช้ลัทธิมาร์ก
ซึ่ง
แต่หลังจากนั้นนี่นะฮะสามสิบปีไม่ประสบความสำเร็จ ในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะฮะเติ้งเสี่ยวผิง ก็เปลี่ยนแนวความคิดนะฮะจากประเทศที่บอกว่าตัวเองเป็นสังคมคอมมิวนิสต์นะฮะก็บอกว่าประเทศจีนเนี่ยไม่ใช่คอมมิวนิสต์หรอก
เล็ก
พ้นจาก ทุนนิยมแล้วเนี่ยนะฮะไม่ใช่เปลี่ยนถ่ายเข้าสู่คอมมิวนิสต์ทันที จริงๆแล้วเนี่ยพ้นจากทุนนิยมนี่นะเพียงแต่ย่างก้าวเข้า
น้ำจะขอบริการใช้ได้
ในช่วงปฐมวัยของสังคมนิยมเท่านั้นเอง เพราะประเทศจีนนี่นะฮะหลังจากปฏิวัติปั๊บนี่นะใช้ลัทธิมาร์กเลนินเป็นแบบคอมมิวนิสต์เต็มตัวนี่นะฮะมันไม่เหมาะสมกับประเทศจีน
เราก็ได้ มา
นะฮะไม่ว่าจะผู้ที่คิดค้นทฤษฎีนี้มาก็ไม่เคยเหยียบเมืองจีนเลยมากนะฮะประกอบกับว่าสภาพเมืองจีนก็เหมือนจะไม่เหมือนกับยุโรปและที่สำคัญคือ สามสิบ ปีที่ทดลองใช้ลัทธิมาร์กเลนินแบบ สังคม
ครับ
คอมมิวนิสต์เต็มตัวนี่นะฮะไม่ประสบความสำเร็จ
จันทร์วันจันทร์
นะครับ ล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่าเพราะฉะนั้นนี่นะฮะเพื่อทางอยู่รอดนะฮะในยุคเติ้งเสี่ยวผิง
โอเคได้ ได้
จึงได้มีการศึกษาวิจัยประวัติศาสตร์จีนว่าปัจจุบันนี้จริงๆแล้วประเทศจีนอยู่ในยุคไหนกันแน่
แต่จริงนะถามน้องดูก่อนว่าน้อง การ แต่น้องไม่รู้หรอกว่าที่ถามน้องว่า
ก็ได้บทสรุปว่าประเทศจีนอยู่ในยุค
การอะไรเป็นยังไง
เขาบอกว่ายุคระยะต้นของสังคมนิยมหรือสังคมนิยมปฐมวัย คือยังมีสีสันของทุนนิยมอยู่ นะฮะมันไม่สามารถที่จะล้มล้างซาก เลนต่างๆของสังคมนิยมไอ้สังคมทุนนิยมได้นะฮะ เพราะฉะนั้นนี่นะเขาก็เลยปรับยุทธศาสตร์และปรับนโยบายของเขานะฮะให้สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงนะครับแล้วก็ใช้ทฤษฎีนี้มา สามสิบ ปี ปัจจุบันนี้ สามสิบห้า ปีแล้วปรากฏว่าประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นนี่นะฮะจากการวิเคราะห์เขาบอกว่ารูปแบบการพัฒนาแบบจีนซึ่งเป็นสังคมนิยมอ่อนๆที่เจือด้วยระบบเศรษฐกิจการตลาด เป็นสิ่งที่พิสูจน์แล้วว่ามันบรรลุผล จาก สามสิบห้า ปีประเทศที่ยากจนไม่มีเทคโนโลยี สามสิบห้า ปีกลายเป็นประเทศที่มั่งคั่ง เป็นเจ้าหนี้ของมหาอำนาจ เป็นประเทศที่มีทุนสำรองมากที่สุด และเป็นประเทศที่มีเทคโนโลยีสามารถไปแข่งกับมหาอำนาจได้ อันนี้เขาก็บอกว่ารูปแบบนี้เริ่มเป็นที่ยอมรับละนะฮะนี่ผมสรุป อันที่สอง อันที่สามก็บอกการรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวของเอเชียจะนำไปสู่การสร้างระบบภูมิภาคที่เข้มแข็งยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นนี่นะฮะเขาบอกว่าการที่ สมัยก่อนเราจะเห็นว่าการรวมตัวต่างๆไม่ว่าจะเป็นของนัฟต้าอเมริกาก็ดีของ อี ยู ทางยุโรปก็ดี นะฮะเขารวมตัวกันเขามีอำนาจการต่อรองแต่เอเชียนี่นะฮะไม่มีการรวมตัวกันและไม่มีการต่อรองแต่ปัจจุบันนี้ความเข้มแข็งของการรวมตัวในภูมิภาคนะฮะเอเชียจะเข้มแข็งขึ้นโดยเฉพาะอาเซียนนะฮะรวมทั้งเอเปกในอนาคตรวมทั้งอาเซในอนาคต นะฮะรวมทั้ง ที พี พี ในอนาคตด้วย นะฮะจะมีองค์กรต่างๆรวมตัวกันมากมายแล้วองค์กรนี้จะเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆอันนี้นี่นะฮะจากการสรุปของสองหน่วยงานนี้ ที่เกี่ยวกับเอเชียเรานะฮะผมก็สรุปมาได้สามอย่างก็คือหนึ่งความมั่งคั่งจะเริ่มทยอยปล่องผ่านไปยัง เอเชียแน่นอน อันที่สองรูปแบบการพัฒนาแบบจีน คือสังคมนิยมที่เจือสมด้วยหลักเศรษฐกิจและตลาดจะเป็นที่ยอมรับอันที่สามการรวมตัวกัน นะฮะของประเทศในภูมิภาคเอเชียเป็นจะเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมไม่ทราบว่าเสียงติดตึ้งนิดนึงขึ้นขึ้นที่ปรับขึ้นนะฮะ มันจะมีตัวไหนที่ เออ
ตัวกลาง
แต่ไม่ทราบว่าเสียง ใช้ตัวนี้ดูแล้วกันเพราะว่า เดี๋ยวไม่ใช่ครับ เราผ่านนี้ อ่าไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ น่าจะน่าจะ ไม่ใช่